ให้พี่ต้อช่วย ช่วยแนะนำหรือว่าอธิบายนิดนึงครับว่า Cloudflare เชื่อว่าหลายๆองค์กรอาจจะยังไม่รู้จักเนาะถ้าถ้าไม่เกี่ยวกับเขาโดยตรง แต่ผมก็ค่อนข้างที่จะ เชื่อในอีกทางหนึ่งว่า หลายๆองค์กรที่มี Website นี่แหละอาจจะต้องควรจะต้องใช้ Cloudflare ด้วยซ้ำครับ นะ
ครับผม
ครับ
ง่ายๆเลยนะครับ Cloudflare Cloudflare คือตัวช่วยนะที่ทำให้
ครับ
Website ขององค์กรหรือว่าของ อ่าคนที่มี Website ทำให้ Website เร็วขึ้นนะครับเร็วขึ้น
อืม
มันจะทำให้เร็วขึ้นยังไงเดี๋ยวมาว่ากันเนาะ
อืมครับ
อันแรกคือทำให้ Website เร็วขึ้นนะครับอันที่สอง มีในส่วนที่เป็นฝั่งของ Security นะครับความปลอดภัยทางด้าน Website
อืม
จะช่วยในการปกป้อง Website นะครับเพื่อไม่ให้โดนโจมตีไม่ให้โดนแฮ็กอะไรพวกนี้นะครับไม่ให้โดนเปลี่ยนหน้าเว็บนะครับเว็บของเราสำคัญเนาะเป็นหน้าเป็นตาของบริษัทนะครับผมคือถ้าโดนเปลี่ยนหน้าเว็บไปอย่างเงี้ย
อืม ครับ ครับ
มันไม่น่าเชื่อถือนะครับผม
อืม
แล้วก็ อีกอย่างคือมันเพิ่มเสถียร
อ่าทำให้ Website เราเสถียรขึ้น
Website เสถียรขึ้น
อ่าฮะ
นะบางที Website หลัก บางทีมันชอบล่มเนาะ Cloudflare สามารถช่วยให้
อืม
Website คุณเนี่ยไม่ล่มได้
อ่าคือยังใช้งานได้อยู่
ก็คือยังมีสำรองให้คุณอยู่นะครับหรือว่าเพราะว่าเรามีในส่วนที่เขาเรียกว่า
อ่า
caching เนาะ caching ของ
อื ม
Cloudflare
ครับ
นะครับเข้ามาช่วยในในส่วนที่ทำให้ Website เนี่ยเสถียรขึ้น
อืม
ครับผม
ครับอันนี้คือข้อดีหลักๆเลย
อืมอืม อันนี้คือหลักของ Cloudflare ที่มีในตลาดที่เขาช่วยนะครับส่วนเจาะลึกลงไปเนาะ
ครับ
ข้อแรกก็คือทำให้ Website เร็วขึ้น
ครับ
ใช่ไหมอันนี้คือข้อดีข้อแรกนะครับ เร็วขึ้นยังไง
ครับ
เนาะ มันเร็วขึ้นโดยการที่ว่า Cloudflare เนี่ย เขาจะมี Server นะครับ Server ของเขาเนี่ยเขาเรียกว่า POP
อือฮึ
POP เนี่ยไปวางไว้แต่ละ ทั่วประเทศ ทั่ว โลกเลยแล้วกันเนาะมีหลายๆมีหลายๆจุดบนโลกใบนี้
อ่า ครับ
นะครับแล้วก็ในแต่ละประเทศก็จะมีหลายๆหลายหลายๆจุดนะครับ เพื่ออะไร เพื่อที่เวลาการเข้าใช้งานของ คนทั่วไปเนี่ย เรียกเข้ามา Website ของเรา
ครับ
นะครับมันจะไปที่ POP ก่อน
อือฮึ
POP จะช่วยในการ service ให้ลูกค้า คนที่เข้ามา Website เราก่อนเป็นอันดับแรก
ครับ
เนาะ เพราะฉะนั้น เขาอยู่ที่ไหน POP ตรงนั้นก็จะตอบให้ใกล้ที่สุดลดระยะเวลาในการวิ่งมาหา
อืม
Server เรา
ครับ
สมมุติ Server เรา จริงๆแล้วอยู่ที่ประเทศไทย
ครับ
ลูกค้าอยู่ อ่าญี่ปุ่นหรืออเมริกา
อ่า ครับ
กว่าจะวิ่งมาถึง ประเทศไทยอเมริกามาถึงไทย
อ่าอันนี้อันนี้คือจากเดิม
อ่า
อ่าจากเดิม
อเมริกามาถึงไทยใช้เวลา อาจจะนานหน่อยกว่าจะมาถึงนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเมื่อมี Cloudflare ขึ้นมา Cloudflare จะช่วยสำรอง Website ของเรานะที่เรียกว่าเป็นคล้ายๆสำรอง Website ของเราไว้ที่ป๊อปที่ตรงอเมริกา
อ่าครับ ครับ
เพราะฉะนั้นลูกค้าเข้าจากอเมริกาปุ๊บก็เข้าได้ปุ๊บทันทีเลย
มีป๊อปทั่วโลกเลย
ทั่วโลกเลย
ไม่ว่าอ่า user หรือลูกค้าที่เข้าใช้งานอยู่จุดไหนของโลกเขาก็จะเข้าผ่านป๊อปที่ใกล้ที่สุดก่อน
ถูกต้องครับ ถูกต้องและ Cloudflare ทำไมมันตอบได้เร็ว
เพราะเพราะว่า ครับ
Cloudflare จะทำการ cache นะครับ cache ในส่วนที่เป็นหน้าเว็บของเรา
อืม
หน้าเว็บไหนที่ไม่ได้เปลี่ยนบ่อยๆนะครับรูปภาพไหนไม่ได้เปลี่ยนบ่อยๆก็จะเก็บไว้
ครับ อ่า
นะครับเก็บไว้ให้ปุ๊บ
ครับ
แล้วก็บางทีก็อาจจะช่วยลด เขาเรียกว่าลดขนาดรูปนะครับแต่ว่าคุณภาพเท่าเดิม
อืม ครับ
อ่า เราก็เห็นหน้าจอเหมือนหน้าจอปกติเลย แต่คุณภาพเท่าเดิมนะครับ
อืม
ลดการเข้าถึงที่ต้องโหลดนานๆอ่า
อืมครับ
แต่ว่าเข้าปุ๊บเห็นเลยทันที
ครับก็น่าจะสังเกตได้ง่ายว่าเว็บไหนที่มีรูปภาพเยอะๆ
อ่า
แล้วเปิดมารูปภาพกว่าจะโหลดเนาะเวลาเรา
อือฮึใช่ใช่
scroll เมาส์ลงมาเงี้ยครับกว่าจะโหลดมันก็อันนั้นอันนั้นก็มีน่าจะมั่นใจหน่อยว่าอาจจะไม่ยังไม่ได้ใช้
ครับ
Cloudflare
ถูกต้อง
แต่ถ้าใช้ปุ๊บเปลี่ยนเลยเปิดมาปุ๊บปุ๊บรูปมาเลยอ่า
ขึ้นเลยทันทีครับผม
ครับ อืมก็ค่อนข้างมีประโยชน์กับกับองค์กรที่
ประมาณนั้นนี่คือ อ่า
ใช้ Website เป็นหลัก
ใช่ Website ในการ
อืม
หากินทำมาหากินเนาะขายของออนไลน์เนี่ยจำเป็นเลยนะครับผม
ครับ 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 ตอนนี้รูปต้องมาเลยขายของออนไลน์
รูปต้องมาครับบางทีเข้า Website นี้ปุ๊บรอนาน บางทีก็เบื่อละไม่อยากไม่อยากรอ
อืม ครับอ๋อเคยเคยเคยสัมผัสเคยสัมผัสเหมือนกันนะว่าพอเราเข้าเว็บที่มีรูปไปเยอะเนี่ยแล้วเรา
เปลี่ยน อืม
scroll เมาส์เลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ยรูปไปแบบค่อยๆโหลดค่อยๆโหลดอ่า
อืม อ่าใช่ นี่เราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องอินเทอร์เน็ตละ
ครับ
นะครับผมข้อที่สอง ก็คือทำให้ Website ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ครับ
นะครับผมคำว่าปลอดภัยเนี่ยคือเขา บวกทางด้านเว็บแอปพลิเคชัน firewall เข้ามา
อืมหรือที่เรารู้จักกันว่าวับ
WAF ครับ
ครับวับ
WAF WAF เนาะ ตัว WAF เนี่ย มันช่วยอะไรได้บ้าง ก็คือ
ครับ
ช่วยป้องกันการโดนโจมตีจากแฮกเกอร์
ครับ
ในรูปแบบต่างๆนะครับเขาก็จะมีในส่วนที่เป็น
อืม
คนพัฒนา develop ของของ
ครับ
Cloudflare นะเขาอัปเดตตลอดเวลาว่าเนี่ยนี่คือเทคนิคการโจมตี นี่คือเทคนิคการโจมตีนะครับ
อืม
แล้วก็ มีป้องกันในส่วนที่เป็นเขาเรียกว่าบอท
ครับ
บอทที่บอทที่ยิงเข้ามาเพื่อสมมุติว่าเรามีการจองตั๋วอะไรบางอย่าง
อ่ายกตัวอย่างยกตัวอย่างเป็นการจองตั๋ว
อ่า จองตั๋วปุ๊บ
นะครับ
มีคนเข้ามากด รอซื้อรอซื้อรอซื้อเยอะๆ
ครับ
อันนี้ก็ทำให้คนที่อยู่ข้างหลังไม่มีสิทธิ์
ครับ
อาจจะเป็นคนจริงๆ
อ่าครับ
แต่จริงๆแล้วไอ้คนที่รอซื้อเนี่ยคือบอท
ครับ
อ่า บอทจอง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  session ไว้เต็ม คนจะซื้อจริงไม่มี
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือสูญเสียโอกาสในการได้รายได้
ครับ ครับเอออันนี้คุ้นๆเหมือนเป็นสาเหตุทำให้เว็บล่มไหม
อื
กับกับคนจริงหรือหรืออาจจะ
ม ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวคนละคนละเคสเลย
ไม่เกี่ยวเหมือนกัน ครับ
ทำให้ Website ล่มเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่า DDos
อืม
คือการระดมการ โจมตีจากทุกๆ
ครับ
จากทุกๆจุดทั่วโลกนะครับ
อ๋อ
เข้ามาที่ Website เรา
ครับ
นะครับผม อันนี้เดี๋ยวจะบอกอีกที
อ่า
อ่าแต่เอาตัวบอทก่อน พอบอทปุ๊บ
อ่าบอทก่อน
เราสามารถป้องกันการบอท บอทตัดทิ้งปุ๊บ เพราะฉะนั้นคนจริงๆเท่านั้นที่สามารถเข้ามาจอง
อืมครับ
มาซื้อตัว
ซึ่งซึ่งเขาก็สามารถจับได้แหละว่าอันไหนเป็น ไอ พี ไหนเป็นคนเป็นบอท
ใช่ใช่ครับผม ส่วน อ่า WAF เนี่ยก็คือทั่วไปละตามหลักทั่วไปเลย คือบางทีเนี่ยเว็บไซต์เรา
ครับ
Developer ทั่วไปเนี่ย เอาตรงๆก็คือเขาไม่ได้มีความรู้ในฝั่งด้าน Security
ครับ
นะครับ บางทีคนที่ อาจจะมีบางบางคนที่เขาศึกษามามาด้วยครับเขาก็จะเขียนที่ปิดได้โอเค
ครับ อืม
นะครับ แต่ว่าบางส่วนใหญ่แล้วอ่ะไม่ไม่ค่อยจะ จะดูเรื่อง Security
ครับเพราะน่าจะค่อนข้างที่จะลงลึกหน่อย
นะครับ ใช่ เพราะฉะนั้นเราก็เอาตัวเนี้ยเข้ามาช่วยเลย
ครับ
การมาช่วยของเขาคือเขาเอามาวาง ขวางเขาเรียกวางขวางเนาะ
อืม
การเข้าถึงเว็บไซต์ก่อนจะถึงเว็บไซต์จริง ต้องผ่าน Cloudflare เพื่อกรอง
กองซิ
ความปลอดภัยใช่ครับของของ Security ก่อนที่จะมาเข้าถึง
อ่ากอง Security ก่อน ครับ
อ่าเว็บเว็บไซต์จริงของเรา
อืม ครับ
นะครับ นี่ก็คือช่วยป้องกัน ได้
อืม
นะครับ คือไม่ต้องมีความรู้เรื่อง Security เลย
ครับ
นะครับ ก็ให้ Cloudflare เข้ามาช่วยเลยจบ อือฮึ
อ่าข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอ่าก่อนหน้าถ้าไม่ใช้ Cloudflare
อือฮึ
ใช่ไหมครับอ่า user หรือบอทหรืออะไรก็ตามเข้ามาที่เราตรงๆเลย
อืม ถูกต้อง
ไม่มีอะไรขวางกั้น
ถูก
ครับแต่คราวนี้พอมี Cloudflare ปุ๊บ Cloudflare มาขวางก่อนมากรองมาตรวจ
ใช่
ทางด้าน Security ก่อน
อืม ถูกต้อง
อ่าก็เพิ่มความปลอดภัย
อ่า แล้วอีกอย่างที่ถามเมื่อกี้
ในเกม ครับ
คือทำให้เว็บล่ม
ครับ
นะครับการทำให้เว็บล่มอ่าการทำให้เว็บล่มคือ
เหมือนคุ้นๆมาครับเหมือนคุ้นๆมา
การยิง เขาเรียกว่าการยิง packet นะครับ ยิง หมายถึงการเรียกใช้เว็บเราเนี่ยบ่อยๆนะครับ
ครับ ครับ
จากทั่วทุก โลกเข้ามาใช้พร้อมกัน
อืมต้องใช้คำว่าทั่วโลกได้เลยครับ
เพราะฉะนั้น ใช่พร้อมกันปุ๊บ เครื่อง Server เราเนี่ยที่รันเว็บเนี่ย มันก็จะมี performance ของมันซี
ครับ
พี ยู RAM
อ่าครับ
อ่าที่มันใช้ที่รองรับในการเข้าถึงของแต่
ครับ
user นะครับ เมื่อการเข้าใช้งานเยอะขึ้นนะครับ ซี พี ยู peak RAM ใช้เต็ม
อื
นั่นคือสาเหตุที่ทำให้เว็บ
ม
Server ช้า หรือว่า service ไม่ทำงานแล้วก็ล่มไป
ครับก็คือเหมือนเหมือนตัว Server overload
ถูกต้องครับผม
ครับ
ทีนี้ Cloudflare เข้ามาช่วยในในในส่วนนี้ด้วย
ครับ
นะครับเนี่ยจะไปผ่าน ป๊อปของ Cloudflare ก่อน
อืม
นะครับ ป๊อปของ Cloudflare เนี่ยเขาก็จะช่วยในการป้องกันการ เรียกเข้ามาแบบผิดปกติ
อืม
อ่าฮะ เพราะฉะนั้นเว็บ Server เรายังไงก็ไม่ไม่ไม่โดนเข้าถึง
ครับ
ด้วยการ DDoS นะครับ
อ่า
DDoS ของ Cloudflare เนี่ย เมื่อมี DDoS เข้ามาที่จุดจุดหนึ่ง
ครับ
นะครับ เมื่อมี packet มากขึ้นนะครับ เขาจะกระจายไปป๊อปอื่นด้วย
อืมก็คือแบ่งไปเลยกระจายไปเลย
แบ่งไปเลยแบ่งช่วยกันรับ
ครับ
packet ที่โจมตีแบบนี้เข้ามานะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น เขาเลยรองรับได้มากกว่าที่คนโจมตีโจมตี
อ๋อก็คือยังไงก็ไม่ overload แน่นอน
ยังไงก็ไม่ overload
ถ้ามามากแค่ไหนเขาก็จะแบ่งกระจายไปที่ใกล้เคียงที่สุด
ถูกต้องถูกต้องครับก็คือจะป้องกันไม่ให้เว็บไซต์ล่มได้
อ่า ครับ
อือฮึนี่คือส่วนช่วยอีกตัวหนึ่งนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ต่อเนื่องก็คือทำให้เว็บไซต์เสถียรแน่นอนล่ะ
อ่า
เราไม่โดนโจมตี
อ่าทั้งหมดทั้งมวลที่ผ่านมาก็คือแนะทำให้เว็บไซต์เสถียรแน่นอนเพราะป้องกันเรื่องพวกนี้ได้
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับผม
แน่นอนอยู่แล้ว
ครับก็คือ เว็บไซต์เสถียรยังไงก็คือหนึ่งมี caching ละ
ครับ
นะครับผมเว็บไซต์หลักล่มจริงๆนะครับ
ครับ
เรามีระบบสำรองให้ด้วย อย่างเช่น เมื่อ Cloudflare ตรวจตรวจตรวจเจอว่าเว็บไซต์จริงนะครับ Server จริงไม่ทำงาน downtime ไป
ครับ
Cloudflare สามารถ run หน้าที่เป็น maintenance service
อืม
อ่าหรือว่าเว็บไซต์กำลังปรับปรุงอยู่เนี่ยขึ้นโชว์ได้
ครับ อ๋อขึ้นโชว์ได้เลยอ่า
ขึ้นโชว์ได้นะครับ หรือว่า อยากจะไปฝากหน้าเว็บสักหน้าสองหน้าเนี่ยให้ Cloudflare นำเสนอแทนก็ได้
อ๋อนี่ก็แล้วแต่ทางทาง ทาง user
ใช่ครับใช่ครับ
ที่ใช้งานเลยว่าอยากถ้าสมมติเว็บเรากำลังปรับปรุงจริงเนี่ย
อืมฮึ
เราทำเว็บขึ้นสักหน้าหนึ่ง
อ่า
เพื่อฝากไว้ที่ Cloudflare
อืมฮึ
อ๋ออย่างนี้ก็ได้อ๋อก็โอเคครับก็ก็ดีดีมากเลยครับ
ใช่ ครับก็คือก็ยังไงก็เว็บไซต์เราไม่ล่ม
ครับก็ดีกว่าแบบอยู่ดีเออไปเลยอ่าครับ
อ่า หายไปอ่า เป็นอะไรหรือเปล่า อืมไม่ใช่แบบนั้นก็คือก็จะช่วย
อืม ครับ
นะครับ
อืมทั้งหมดที่ที่เป็นทางที่ที่พี่ต้อบอกว่าอ่ามีคนทำอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้คือ อยู่ในแพ็กเกจใช่ไหมครับไม่ต้องซื้อเพิ่มอะไรเลยถ้าสมมติกรณีเรา ซื้อ
มันจะมี
Cloudflare จริง
Cloudflare ที่เป็น หลาย edition นะครับเนาะมันก็มีทั้งฟรี
ครับครับ
business แล้วก็ enterprise
ครับ
นะครับ ตัวฟรีมันก็จะมีจำกัดนิดๆหน่อยๆแหละก็
ครับก็อาจจะลองเล่นดูก่อนได้ลองลองใช้ดูก่อนได้ไม่เสียหาย
ถูกต้อง ถูกต้องไม่เสียหายไม่เสียหายตัวฟรี
ครับไม่มีผลกระทบอะไรกับเว็บไซต์อยู่แล้ว
ถูกต้องครับไม่เสียหาย
ครับ
ก็จะมี limit อะไรบางอย่าง
อ่า
เรื่องการ support อืม
อ๋ออ่าครับเรื่องการ
อือฮึ
support
อ่าบางที เว็บเว็บมีปัญหา
ครับ
อือฮึแล้วไป support กับ Cloudflare เขาก็อาจจะ ไม่ได้ อันนี้มากเท่าไหร่ ก็คือต้อง
อืมครับก็จะเป็นข้อจำกัดในแต่ละ edition
ใช่ ใช่ครับผม
ครับ
จะต้องเสียเงินให้เขาหน่อยแหละ
ครับครับ
<laughs> ครับ
ก็โอเคก็ตัวฟรีก็ก็ถือว่าโอเคในในระดับหนึ่งแล้วถ้าเป็น
ในระดับหนึ่งก็คือ
การเริ่มต้น
ถ้า เริ่มต้นแบบเว็บเราเนี่ย เว็บบริษัททั่วไปมีมีหน้าเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็ใช้ตัวฟรีไปกันไว้ก่อนสักหน่อยก็ยังดี
อ๋อครับ
ดีกว่าปล่อยมันโล่งๆแหละ
ก็นอกจากการก็ นอกจากการก็ทำให้อ่าเว็บเร็วขึ้นด้วย
ถูกต้องถูกต้อง
ครับแล้วก็มี Security
อ่า
ระดับโลกอย่าง Cloudflare มามาช่วยดูให้ด้วย
ใช่แล้วครับ
ครับเผื่ออนาคตขยายกิจการหรือว่ามีเว็บไซต์ อ่าหลายหลาย
อืม
part หรือว่ามากขึ้นอะไรเงี้ยก็อาจจะลองขยับมาเป็นตัว
อืม
Business มา Enterprise อะไรก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง
อ่า ใช่ครับ บางทีถามว่าสมัยนี้ มีแค่หน้าเว็บ อย่างเดียวเนี่ย เว็บเว็บเพื่อให้คนเข้ามาดูเฉยๆเนี่ยพอไหมก็อาจจะไม่พอ
ครับ
บางทีอาจจะต้องมีการโปรโมทอะไรผ่านหน้าเว็บละสมัยนี้ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายผ่านหน้าเว็บ
อืมอ่าใช่ใช่ใช่ครับ
อือฮึ
เพราะทุกวันนี้องค์กรถ้าไม่มี Website ก็
อ่าเหมือน เอ๊ะองค์กรน่าเชื่อถือหรือเปล่า
ใช่ใช่
อ่ะแล้วนี้เขาทำอะไรบ้าง
แทบจะเก้าสิบเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะที่ที่
ใช่ใช่ที่ต้องมีเว็บ
มีบริษัทแล้วต้องมี Website
ถูกต้องถูกต้อง
ครับ
นะครับอือฮึ
ก็เลยอ่า Cloudflare ก็เลยเข้ามาช่วยดูแลตรงนี้
อ่า
ครับ แล้วก็อ่าอยากให้พี่ต้อแนะนำนิดนึงว่าอาจจะเป็นแบบคนสำหรับบริษัทที่เป็นองค์กรเริ่มต้น
อ่ะครับ
เขาอาจจะอยากรู้ว่าเออโอเคเราเกริ่นมาคร่าวๆไม่คร่าวแล้วก็ระดับหนึ่งแล้วว่า
อืมอืมอืม
Cloudflare คืออะไรแล้วคราวนี้บริษัทไหนถ้าเป็นเริ่มต้นจริงครับ แนะนำอยากให้เริ่มลองใช้ Cloudflare ดู
โอเคก็จริงๆการใช้งาน
ครับ
Cloudflare ไม่ยากครับ ก็เข้าไปหน้าเว็บ Cloudflare นะครับเนาะก็กด Register นะครับ เพื่อ เปิดการใช้งาน
ครับ
นะครับ สิ่งที่เราต้องมีคือหนึ่งโดเมนที่เราเป็นคน ลงทะเบียน
อ่าเป็นชื่อบริษัทเรา
ถูก
com co th อะไรก็ตาม
ถูก ครับแล้วก็จ่ายเงินอย่างถูกต้อง
ครับอ่า
อ่าโอเคอันนี้คือเป็นเจ้าของจริงๆ
ครับโอเคอย่างแรกเลยต้องมีโดเมน
นะครับเพราะว่า ถูกต้อง
ครับ
การเรียกใช้งานหน้าเว็บเนี่ยมันต้องใช้ชื่ออยู่แล้ว
ครับ
นะครับ Cloudflare จะช่วยในการจัดการ แบบ full เลยก็ได้ คือเอา ดี เอ็น เอส เนี่ยโดเมนของเราเนี่ยไปให้ Cloudflare บริหารจัดการ
ครับ
อือฮึบริหารจัดการทั้งหมดเลย เวลาจะใช้งาน
อืม
ดี เอ็น เอส จะตั้งชื่อจะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับ ก็ให้ Cloudflare จัดการได้เลย
อ๋อตั้งชื่อจาก Cloudflare ก็ได้
ใช่ครับ ถูกต้อง แล้วก็ Cloudflare ยังมีให้ในส่วนที่เป็น เอส เอส แอล นะครับ cert ที่ไว้แปะหน้าเว็บเนี่ย
อืม ครับ
ให้มีความน่าเชื่อถือขึ้น
ครับ เอส เอส แอลก็ตัวที่เวลาเราเข้าเว็บไปจะมีรูปกุญแจ
นี้ สีเขียว
ครับ
อ่าโอเคครับผม
มีรูปกุญแจ
ตัวนั้นแหละก็จะมีให้ฟรีด้วยเช่นกัน
ครับ
นะครับ อันนี้ก็คือฟรีเลย
ครับซึ่งจะจะบ่งบอกว่า Website เราปลอดภัยนะ
ปลอดภัยใช่ครับ
ใช่ เพราะบาง Website ถ้าถ้าเราสังเกตดูเวลาเราเข้า Website ตรงข้างหน้า
อือฮึ
ตัว เอช ที ที พี ใช่ไหมครับมันจะมีน็อตสีเขียว
อ่าอ่า อ่าใช่ใช่
อันนั้นคือยังไม่ได้รับ เอส เอส แอล ในใน Website
ถูกต้องถูกต้องครับ ไม่มีเอส
ครับ
เอส แอล ครับผม จากนั้นก็จะมีการยืนยัน ตัวตน ยืนยันโดเมน
ครับ
ก็ ยืนยันตามข้อ step step เลยเขามี step ให้อยู่แล้วนะครับ
อ่าตามติดเข้าไปเลยครับ
step ในการทำปึ๊บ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 เข้าไปเสร็จเราก็จะมาได้ที่เป็น
ครับ
ดี เอ็น เอส ของเราละ บริหารจัดการดี
อืม
เอ็น เอส ละ จากนั้นก็ย้าย Website ของเรามาไว้บนนี้
ครับ
บน Cloudflare นะครับแค่นั้นเองก็จบนะครับ
อืม
ชี้ Cloudflare ไปที่เว็บเว็บจริง นะครับ ส่วน เว็บ ในการที่ให้ user หรือผู้ใช้งานเข้าใช้มันก็จะวิ่งมาที่ Cloudflare นะครับ เพราะเราก็ชี้
อืม
ดี เอ็น เอส มาที่ Cloudflare
คือเราทำแค่นั้นเลยที่เหลือ
แค่นั้นเลย
Cloudflare จัดการให้หมด
ใช่
ครับแค่ชี้ชี้ ดี เอ็น เอส มาที่ Cloudflare อย่างเดียว
จบแค่นั้นเลยครับผม
ครับ ง่ายครับ
ง่ายง่ายมาก
ง่ายมาก
ลองได้เลยไม่ยากเลยครับผม
ครับ ลองตัวฟรีดูก่อนก็ได้นะครับ
ได้เลย ตัวฟรีได้เลยครับก็
เผื่ออนาคตจะขยับขยายก็จะมีตัว ถัดมาคือตัว Business
อือฮึ
ครับแล้วก็ถ้าระดับ Enterprise ไหนก็เป็นระดับ ก็ Enterprise เลย
ครับ
ครับ Enterprise